สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไฮไลท์วันนี้แน่นอนครับ อยู่ที่เรื่องราวของชีคยาซิมบินอามัดอัลชานี จากกาตาร์กับการยื่นข้อเสนอครั้งที่ สอง เพื่อขอซื้อทีมปีศาจแดงครับ และศึกแย่งนักเตะนอกสนามระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีเข้มข้นมากๆ ติดตามกันได้ในคลิปนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ ดูมากับแนทขอบคุณด้วยนะครับ กับ Suzuki ครับ กับโปรโมชั่นล่าสุดครับ Suzuki Smart Deal ครับ ดีลสุด smart ที่พลาดไม่ได้ พร้อมกับข้อเสนอพิเศษมากมายครับ ขอบคุณ Grainey Granola Bar Plus ครับ อร่อยแคลน้อยเพิ่มโปรตีนนะครับ และถ้าซื้อสินค้าที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ครบ สามร้อย บาท นำใบเสร็จมาแลกของพรีเมียมได้เลยนะครับ และร้าน ซี Bangkok ครับ ร้านอาหารทะเลสดใหม่ใจกลางทองหล่อ พร้อมกับเมนูเด็ดปูผัดซีซอส แจ้งว่ามาจากดูบอลกับแนทลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นึกถึงอาหารทะเล นึกถึงร้าน ซี Bangkok นะครับ แม้ว่าจะเป็นช่วง FIFA Day นะครับ แต่ก็เป็นโอกาสให้นักเตะยูไนเต็ดหลายคนได้ฟื้นฟูร่างกายนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือคริสเตียนเอริกเซนครับ ที่ได้โพสต์ภาพล่าสุดลงใน Instagram เป็นสตอรี่เลยนะครับ ว่าเวลานี้เนี่ยเขาใกล้เคียงกับการคืนสนามเรื่อยๆแล้วนะครับ ทางคริสเตียนก็ได้โพสต์ภาพแล้วครับ ไล่ตั้งแต่ใส่เฝือกจากรูปภาพในอดีตนะครับ มากลายเป็นภาพใส่รองเท้าได้แบบไม่ผูกเชือกกระทั่งล่าสุดเนี่ยใส่รองเท้าแบบผูกเชือกได้แล้วนะครับสเต็ปต่อไปก็คือกลับมาซ้อมเต็มที่ครับ แล้วก็กลับมาคืนสนามให้แฟนๆได้ชื่นใจกันอีกครั้งหนึ่ง ก็เชื่อกันว่าภายในเดือนเมษายนอย่างเร็วครับ คงน่าจะได้เห็นคริสเตียนกลับมาโลดแล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกไม่นานเกินรอ ภาพที่หลายคนคิดถึงกันก็คือคู่หูคาเซมิโร่กับเอริกเซนกลับมาจับคู่กันสักที หวังว่าไม่น่าจะเกินช่วงสงกรานต์หรือว่าภายในเดือนเมษายนนี้นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ อยู่ที่เอริกเทนฮากกับทีมแพทย์แหละครับว่าจะต้องประเมินสภาพความฟิตของคริสเตียนกันอย่างละเอียด ซึ่งขอให้ทุกอย่างลงตัวแล้วเนาะ ใครเป็นแฟนคลับเจ้าดีกันบ้างครับ มีข่าวให้หายคิดถึงกันนะครับ ล่าสุดร็อบดอสันผู้สื่อข่าว tier สองจาก อี เอส พี เอ็น ก็ระบุว่าดินเฮนเดอร์สันเนี่ยกลายเป็นเป้าหมายของสเปอร์ในการดึงไปเสริมทีมช่วงซัมเมอร์นี้ครับ หลังจากทีมไก่เดือยทองเนี่ยกำลังหาผู้รักษาประตูคนใหม่มาแทนที่อูโกยอริสในระยะยาว โดยนอกจากเฮนเดอร์สันแล้วนะครับ คู่แข่งแย่งมือหนึ่งในทีมชาติอังกฤษอย่างจอร์แดนพิกฟอร์ดก็อยู่ใน list ของสเปอร์เช่นกันนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือดอสันเนี่ยบอกว่าถ้าสมมุติว่ายูไนเต็ดยอมเปิดการเจรจากับสเปอร์ในดีลของดีเนี่ยอาจจะทำให้แดเนียลเลวีประธานสเปอร์ใจอ่อนมากขึ้นในการต่อรองค่าตัวของแฮร์รี่เคนก็ได้นะครับ อย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้เนี่ยดีนอยู่ในสัญญายืมตัวกับ Nottingham Forest แล้วก็ไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะครับ เขามีสัญญากับ ยูไนเต็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็เป็นที่ทราบกันว่าดีนเนี่ยต้องการลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง เพื่อโอกาสในการติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นยูโร สองพันยี่สิบสี่ กลางปีหน้า แล้วก็ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ที่สหรัฐอเมริกา เม็กซิโก แล้วก็แคนาดานะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยซีซั่นหน้าดีจะไปเฝ้าเสาที่ไหน ก็คงต้องรอตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับ ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเอริกเทนฮากรักเด็กเป็นกุนซือสายปั้นเยาวชนนะครับ ฉะนั้นไม่แน่เหมือนกันนะครับว่ายูไนเต็ดเนี่ย อาจจะได้ดาวรุ่งดวงใหม่เข้ามาเสริมทีมครับ แต่ว่าก็ต้องแย่งกับทีมจากเมืองหลวงอย่างเชลซีนะครับนิซ่าคินเซล่าครับผู้สื่อข่าวเทียร์หนึ่งสายทีมสิงโตน้ำเงินคราม ก็ระบุว่ายูไนเต็ดเนี่ยกำลังจะตัดหน้าเชลซีเพื่อดึงแฮร์รี่อามาสฟูลแบ็กฝั่งซ้ายจอมบุกวัยแค่ สิบหก ปีจากวัตฟอร์ดมาเสริมทีมนะครับโดยที่อามาสเนี่ยขึ้นชุดใหญ่ของทีมแตนอาลาวาดตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับซึ่งตอนนั้นที่ขึ้นชุดใหญ่เนี่ยอามาสอายุแค่ สิบห้า ปีเองครับรายงานก็ระบุนะครับว่ายูไนเต็ดได้ติดตามฟอร์มของอามาสมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเจ้าอามาสเนี่ยติดทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบหก พร้อมกับเชียร์เลซี่ดาวรุ่งวัย สิบห้า ปีใน อะคาเดมี่ของยูไนเต็ดที่กำลังรอการจรัสแสงอยู่ด้วยเช่นกันนะครับคือถ้าปิดดีลแล้วก็ดึงตัวอามาสมาร่วมทีมได้สำเร็จเนี่ยนะครับยูไนเต็ดก็อาจจะใช้งานอามาสกับเลซี่ได้ในอีก สามสี่ ปีข้างหน้าเป็นตัวหลักให้กับทีมก็ได้ถ้าการพัฒนาถ้าการปลุกปั้นทุกอย่างเป็นไปอย่างถูกต้องยังไงก็รอลุ้นผลของดีลนี้กันอีกทีนะครับข่าวที่น่าสนใจที่สุดในวันนี้นะครับแน่นอนว่าเป็นประเด็นของการยื่นข้อเสนอครั้งที่สองเพื่อขอซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่ง deadline เพิ่งผ่านไปตั้งแต่ช่วงตีสี่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าชิคซิมบินอามัดอัลธานีจากกาตาร์ยื่นข้อเสนอไปแล้วเรียบร้อยนะครับโดยที่ไมค์คีแกนผู้สื่อข่าว tier สามจาก Daily Mail ก็เชื่อว่าตัวเลขนี้น่าจะอยู่ที่ราว ห้าพัน ล้านปอนด์นะครับซึ่งยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับตัวเลขนี้จะถือเป็นสถิติโลกสำหรับการซื้อสโมสรกีฬาและจะแซงหน้าสถิติเดิมของการซื้อขายทีม เอ็น เอฟ แอล อย่าง Denver Broncos ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับรายงานระบุนะครับว่าทางชิคอาซิมและก็ทีมงานจากกาตาร์เชื่อว่านี่คือข้อเสนอที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับพวกเขามั่นใจว่าจะเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับข้อมูลล่าสุดนะครับคีแกนก็ระบุว่าข้อเสนอดังกล่าวยังไปไม่ถึงกลุ่มเรนกรุ๊ปที่ประจำการอยู่ที่นิวยอร์กนะครับฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าทางกาตาร์เนี่ยอาจจะต้องกลับไปปรับเรื่องเอกสารนิดหน่อยซึ่งการขอต่อเวลาเพื่อปรับแต่งข้อเสนอแล้วก็เรื่องเอกสารให้เรียบร้อยเนี่ยทางกลุ่มเรนกรุ๊ปเองนี่นะครับก็ไม่ได้ขัดข้องแต่ประการใดนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าตัวเลขที่ตระกูลเกลเซอร์ต้องการเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ หกพัน ล้านปอนด์ครับฉะนั้นก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยข้อสรุปของการเจรจาจะเป็นยังไงนะครับโดยที่กลุ่มเรนกรุ๊ปซึ่งเป็นผู้ประสานงานการขายกับตระกูลเกลเซอร์ให้ข้อมูลมานะครับว่าจะตอบกลับผู้ที่ยื่นข้อเสนอมาทั้งหมดภายในเวลา เจ็ด วันนะครับเพราะว่านอกจากเชียซิมเบนฮัมบัตอัลธานีจากกาตาร์แล้วเนี่ยก็ยังมีเซอร์จิมเรดคลิฟจาก เอเนออส แล้วก็กลุ่มนักลงทุนรายอื่นๆนะครับแสดงความจำนงกับข้อเสนอที่สองไปแล้วเช่นกันนะครับซึ่งก็ยังไม่มีรายงานเข้ามาว่าทางเซอร์จิมเนี่ยยื่นไปเท่าไหร่แต่ว่าก่อนหน้านี้ทางเซอร์จิมก็ยืนยันแล้วนะครับว่าเขาจะไม่ยื่นตัวเลขที่บ้าคลั่งเกินไปครับแต่ว่าจากรายงานของผู้สื่อข่าวที่บอกว่าชิคยาซิมจากกาตาร์มั่นใจจริงๆเขาตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นมากกับข้อเสนอนี้นะครับฉะนั้นก็ทำให้แฟนๆรู้สึกว่าทีมงานจากกาตาร์ทุ่มสุดตัวแล้วล่ะครับแต่ว่าสุดท้ายจะดีลกับตระกูลเกลเซอร์ได้ลงตัวหรือเปล่าก็คงจะต้องมารอลุ้นกันนะครับ แฟนช่องแฟนเพจคิดว่าชีคยาซิมจะเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำเร็จหรือเปล่า ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ทิ้งท้ายว่าถ้าชอบเนื้อหาของ ห้าทีปีศาจแดงนะครับ ดูกับแนทรบกวนฝากกด Subscribe กดไลค์และก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนนะครับ เราขอขอบคุณทุกท่านมากๆจากใจครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณซูซูกิ Grainey และร้านอาหารทะเล สี่ Bangkok